12 กรกฎาคม 65 นะครับ ผึ้งโพรงเจ้าเหมยเหมยนะครับ วันนี้มาดูการหาน้ำหวานและเกสร พวงชมพูหน้าบ้านนะครับ วันก่อนนี่ไปซื้อมาต้นหนึ่ง ไปปลูกในสวนนะ นู่นครับ สวนอยู่ฝั่งนู้น นู่น ไม่ได้ถ่ายให้ดู ปลูกตามแนวรั้วไป น่าจะอีกเดือน 2 เดือนก็คงจะเป็นรั้วยาวประมาณ 200-300 เมตร แล้วก็จะมีดอก ก็จะเป็นแหล่งอาหารชั้นดีเลยนะครับ เราเลี้ยงผึ้งเราก็ต้องปลูกต้นไม้ดอกไม้ให้เขาหน่อยนะครับ สวยงามด้วยนะครับ แล้วสรรพสัตว์ก็จะได้แหล่งอาหารที่สมบูรณ์นะครับ แถวนี้มีเยอะเลยต้นไม้นะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งดอกจามจุรี ดอกไม้ป่า ดอกมะนาว ดอกอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่ง เหมือนดอกกระถินณรงค์ กระถินณรงค์ก็เยอะ มะพร้าวก็เยอะ ยูคาลิปตัสก็เยอะ โอ้ เยอะเลยครับแถวนี้ ไม่ต้องห่วงน้ำหวานนะ บ้านในเขตชานเมือง ดอกไม้ตามหน้าบ้านเต็มเลยตอนนี้ แต่ละหลังเยอะมาก ผึ้งเต็มทุกต้นเลยนะครับ ขอบคุณครับ